ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้นะ เราจะพาทุกคนไปกิน Tonkatsu กันนะซึ่งร้านนี้แบบเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะ เรารู้สึกว่ามันเจ๋งอ่ะ มันเจ๋งในการแบบเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเดี๋ยวจะ พาทุกคนไปดูกันเนาะ แต่ตอนเนี้ยเราหาร้านไม่เจออะ <laughs> เราจำไม่ได้ว่าร้านมันอยู่ไหนอ่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาถึงที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สั่งอาหารกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ พอดีช่วงที่เรามาเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงมื้ออาหาร ก็เลยทำให้แบบไม่มีลูกค้าในร้านเลย ก็ถือว่าดีมากนะ หิวมากเลย เดี๋ยวเรารออาหารมากันเนาะ อยากกินแล้ว แล้วตอนนี้นะอาหารของเราก็มาแล้ว ซึ่งกิมมิคของร้านนี้ที่เราชอบนะ ก็คือว่าเขาจะทำเป็น Tonkatsu มาให้เราใช่ปะ แล้วเราก็ทำการปิ้งเองเนาะซึ่งเขาก็จะมีเตาอย่างเงี้ยมาให้เนี่ย แล้วเราก็เอาเนื้อเนี่ยที่เขาทำให้เราอะซึ่งเขาจะใช้วิธีการเหมือนกับว่าเอาไปชุบแป้งอะแล้วก็ทอด ซึ่งข้างในเนื้อจะยังแบบแดงๆอยู่เนาะ คือยังไม่ได้สุกหมดอะแล้วเราก็ทำการปิ้ง แล้วก็กิน ซึ่งเหมือนกับว่าแบบเราได้มี activity ในการกินด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราถือว่ามันแบบอร่อยมากอะแล้วก็ดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ชอบคือเนื้อเขาอะเขาจะไม่ได้ทำเป็นชิ้นใหญ่เกินไป ซึ่ง Tonkatsu อะบางร้านอะเขาจะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆใช่ปะแล้วเราแบบรู้สึกว่าพอจะกินทีเราต้องมานั่งหั่นอะไรอย่างเงี้ย คือมันลำบากเนาะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นคำๆได้เลยอย่างเงี้ย โอ้คือมันดีมากเลยทุกคน ถ้าใครแบบ มีโอกาสได้มานะ เราแนะนำร้านนี้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปปิ้งกันดีกว่า อยากกินแล้ว แล้วนี่เนาะ สุกแล้วเห็นเปล่าสุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวเรามากินกัน เดี๋ยวเราเลือกน้ำจิ้มเนาะ จิ้มอันนี้ นี่ อร่อยมาก เนื้อนุ่มมาก อร่อยอ่ะ และสำหรับน้ำจิ้มเนาะเราลืมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะคือพอดีเราจิ้มไปแล้วมันก็เลยเลอะเทอะนิดนึงนะทุกคนน้ำจิ้มก็จะมี2ซอสเนาะนี่เป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่เราไม่รู้มันคืออะไรอันนี้น่าจะเป็นพวกแบบ เหมือนโชยุหรือเปล่าไม่แน่ใจอะแต่เราชอบฝั่งนี้มากกว่าฝั่งนี้อร่อยมากอะ แล้วเขาก็จะมีวาซาบิมาให้ใช่ไหมแล้วก็สามารถเอาวาซาบิมาใส่ ในซอสเราได้แล้วเราก็จิ้มเนาะเพื่อเพิ่มรสชาติคือมันเด็ดมาก และสำหรับร้านนี้นะเราสามารถเติมข้าวได้ฟรี1ครั้งนะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยข้าวแบบกินเยอะอ่ะก็สามารถเติมได้เลยนะถือว่ามันดีมากๆแล้วก็คุ้มมากๆด้วยอ่ะ สำหรับเมนูของร้านนี้นะก็คือจะมีอยู่อย่างเดียวเนาะก็คือเป็น Tonkatsu เนี่ยแหละเนาะ แต่ว่าจะแตกต่างกันอะก็คือตรงที่ปริมาณเนื้อหมูเนาะว่าเราจะเอาแบบกี่กรัมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นพวกท็อปปิ้งต่างๆเนาะที่แบบ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเพิ่มท็อปปิ้งอะไรจะเพิ่มหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับที่เราสั่งมาเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มเนื้อเนาะแล้วก็มีการเพิ่มโทโรโรก็คือน่าจะเป็นสีขาวๆหนืดๆอะเราไม่รู้ว่าแบบ เรียกว่าเป็นมันป่ะเป็นมันชนิดนึงอะ เอามาราดบนข้าวเนาะ ประมาณนี้นะ คือตอนนี้พี่ปอมก็คือใช้2เตาแล้วอะเอาเตาเราไปใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะอะไรเพราะแฟนกินหมดก่อน
ใช่ว่าเรากินหมดก่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเราหิวมา
หิวมากจนกินหมดก่อนพี่
ก เป็นไงบ้างสำหรับร้านนี้เนาะเป็นครั้งแรกที่พี่ปอมได้มาเนาะเป็นไงบ้าง
อันนี้อร่อย อร่อยชอบชอบเอามาเล่นปิ้งอะไรเงี้ย
ชอบป่ะ ควันก็จะเยอะๆเต็มร้านหน่อยเนาะตอนนี้ แล้วก็จะเห็นว่าทางพนักงานด้านหลังพี่ปอมเมื่อกี้เขาก็เอามือปัดปัดควัน <laughs> คือตอนเนี้ยตอนที่เรามาใช่ไหมที่ตอนแรกบอกเนาะแบบร้านเรายังไม่ค่อยมียังไม่มีลูกค้าไงแต่ณตอนเนี้ย ลูกค้ามาแล้วนะเนี่ยมีลูกค้าแล้ว
อืม
นี่แล้วจริงๆโต๊ะข้างๆเราเมื่อกี้ก็มีลูกค้ามาแล้วแต่เขากินเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไปแล้วคือเร็วมาก ในขณะที่เรามาถึงก่อนคนแรกแต่เรายังกินกันไม่เสร็จเลย
อืม
เป็นไงเนื้อละมุนละม่อม
อืม
นุ่มให้มาอีกมาเปล่า
อืม
ให้กี่คะแนนสำหรับร้านนี้
อันนี้แปลก
แล้วทำไมหายไปไหนอีก2คะแนนนะ
ๆเนื้ออาจจะชิ้นเล็กไปหน่อย
อ๋ออยากได้ชิ้นใหญ่กว่านี
อยากได้เยอะๆกว่านี้
้ ชิ้นเล็กหมายถึงว่าการหั่นเป็นเล็กไปเหรอหรือว่าหมายถึงว่าปริมาณอ๋ออยากได้
ชิ้นมันเล็ก volume ไซส์ใหญ่สุดแต่ว่ามันก็น้อยไปอยู่ดี
อ่า แต่สำหรับ
อยากได้ชิ้นใหญ่กว่านี้
อาจจะเป็นเพราะผู้ชายมั้งแต่สำหรับเราถือว่าโอเคแล้วปริมาณอิ่มมากเพราะเราก็เติมข้าวไปด้วย <laughs> สำหรับร้านนี้เนาะเราก็ให้ไป8 ถึง 9 คะแนนเลยนะสำหรับเรานะทั้งๆที่เราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินTonkatsu เท่าไหร่เลยอะคือรู้สึกว่ามัน ไม่รู้อะไม่ค่อยชอบเลยอะคือหมายความว่ากินได้นะแต่ถ้าสมมติว่าต้องเลือกกินอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เดินไปร้านพวก Tonkatsu เลยอะโอกาสน้อยมากอะแต่พอมากินที่เนี่ยแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันอร่อยดีแล้วก็น้ำซอสมันอะก็คือโอเคอาจจะเป็นเพราะถ้าเป็น Tonkatsu ปกติซอสจะเป็นสีดำๆใช่ป่ะเป็นซอส Tonkatsu อะอันเรารู้สึกว่ามันเค็มมั้งไม่รู้อะไม่ค่อยชอบอะ แต่ที่มาที่เนี่ยกลับรู้สึกว่าชอบเนาะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะเราได้ปิ้งเองอะไรเองด้วยได้เลือกแบบระดับความสุกของเนื้อเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าแบบดีมากนะเราก็อยากจะแนะนำเนาะให้สำหรับใครที่แบบกำลังดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย ได้รู้จักร้านที่แบบดีในความคิดของเรานะ <laughs> งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะทิ้งแบบ ข้อมูลของร้านหรือ location ต่างๆอะไรเงี้ยไว้ให้เนาะทางด้านล่างแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็ลาไปตรงนี้กันเลยเนาะเพราะเดี๋ยวเราจะไปคิดเงินกันเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งมาดูก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ให้เราด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะไปแล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย ทุกคนก่อนหน้านี้เนาะที่เราได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปตลอดคลิปเลยอะว่ามันเป็นเนื้อหมูเนาะพูดว่าเป็น Tonkatsu เนาะแต่จริงๆแล้วมันคือ Gyukatsu ทุกคนคือแบบเรามาเห็นในบิลอะที่เขาเขียนอะมันเขียนว่าเป็น Gyukatsu ก็คือเป็นเนื้อวัวนั่นเองเนาะถือว่าเป็นเนื้อวัวที่ดีมากเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นเนื้อวัวเลยอะคือทำให้เราคิดว่าเป็นเนื้อหมูมาโดยตลอด <laughs> เราก็เลยจะบอกให้ทุกคนรู้เนาะเพราะว่าเผื่อแบบบางที ใครที่แบบไม่ทานเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะขอแก้ตัวในตอนท้ายคลิปนะทุกคนไปแล้วไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย
Wait a minute. Let